ไปพูดคุยกับคุณเทิศศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิศศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ครับอ่ะ
ครับ
ขอขอเริ่มประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตสวิสก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ ASIAPLUS เราเรามีมุมมองอย่างไรบ้างครับโดยสรุปละ
ครับจริงๆมุมที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันยังเป็นอะไรที่ยังมีโอกาสที่จะผันผวนได้เยอะนะนะครับคือถ้า
ครับ
อืม
ไปดูสาเหตุเนี่ยนะครับถามว่าแต่ละแบงก์ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่เฉพาะเจาะจงแต่ละที่ไหมผมมองว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักทีเดียวนะครับเหตุผลก็ว่าถ้าดูต้นเหตุนะนะครับที่นำมาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็น
อืม
pressure ที่มาจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่แรงมากๆนะครับทั้งในสหรัฐนะครับแล้วก็ในยุโรปนะครับทีนี้เวลาปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับโอเคถ้ามองมุมบวกก็แปลว่าเขาอยากจะไปกดเงินเฟ้อให้มันต่ำนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงนะครับจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีสองด้านนะครับอันแรกก็คือว่าในแง่มุมของต้นทุนทางการเงินนะนะครับมันทำให้พวกลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยมีขีดความสามารถในการชำระหนี้ที่ลดลงนะครับซึ่งถ้าเป็นถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็นำไปสู่เรื่องของภาวะที่เรียกว่าเป็น
อืม
เอ็น พี แอล นะครับหรือว่ามูลค่า loan port เนี่ยที่มันด้อยค่าลงนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองนะครับก็เป็นผลโดยตรงเลยนะครับโดย nature ของแบงค์ทั้งหลายเนี่ยเวลารับเงินฝากมาแล้วปล่อยกู้เขาไม่ได้ปล่อยกู้ได้ทั้งหมดหรอก นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปลงทุนนะครับแล้วอะไรล่ะที่เป็นตราสารที่เขาลงทุนเยอะ
อืม
ก็คือพวกพันธบัตรนี่แหละนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าพออัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นนะครับโดยกลไกเนี่ยราคาพันธบัตรเนี่ยมันมีการปรับลดลงนะครับมันก็เป็นอะไรที่ด้อยค่านะครับก็จริงอยู่ว่าตราสารประเภทที่เขาจะถือครบอายุเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีการตั้งสำรองนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนเริ่มไม่เชื่อมั่นนะครับแล้วก็ไปถอนเงินนะครับแบงค์ไม่มีสภาพคล่องก็ต้องขาย
ครับ
นะครับพอขายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้อง book loss เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าตัวกลไกที่มันเป็นตัวสร้างปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะจุดนะมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมนะครับไอ้คำว่าเกิดขึ้นโดยภาพรวมเนี่ยนั่นก็แปลว่าใครก็ตามนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตรงนี้ได้นะครับมันเหมือนกับว่า
อืม ครับ
เราดันถูกขับเคลื่อนเข้าไปอยู่ที่หน้าผาแล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะทรงตัวได้นะครับหรือว่าใครจะถูกผลักนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คงเป็นอะไรที่คงต้องใช้เวลานะครับในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยกันอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ข่าวที่เห็นเนี่ยก็จะมีแต่ละที่ที่มีปัญหาเพิ่มอยู่เรื่อยๆอย่างวันนี้ก็มีเกรดสวิตใช่ไหมครับแต่ทีนี้สังเกตดูนะครับเวลาการแก้ปัญหาของแต่ละที่เนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการเนี่ย เหมือนกับเป็น pattern ของตัวสหรัฐเลยนะครับก็คือว่าให้ธนาคารกลางเนี่ยอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปนะครับเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ฝากเงินนะครับทีนี้เนี่ยเกมตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่า เม็ดเงินที่จ่ายไปเพื่อสร้างความมั่นใจเนี่ยมันมันมากพอ นะครับในการที่จะทำให้คนเนี่ยเกิดความมั่นใจหรือเปล่านะครับถ้าได้ปัญหาก็จบนะครับแต่ไม่มากพอในการที่สร้างความมั่นใจเนี่ยนะครับปัญหาก็ยังไม่จบนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันอยู่ในช่วงที่ต้องรอดูผลนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งก็เลยเห็นภาพตลาดการเงินนะครับว่ายังเห็นอาการสวิงเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงอยู่ครับ
อืม
ครับ
อืมครับ
ครับผม ดูดูภาพบรรยากาศตลาดวันนี้ครับเอ่อพี่เทิดศักดิ์ครับมองยังไง เพราะว่าเช้าเนี่ยลบไปเกือบ ยี่สิบ จุด แต่ล่าสุดเนี่ยเหลือเหลือแปดแล้ว มันคืออาการแพนิคหรือ หรือดูแล้วแนวโน้มมันก็จะจบละจบแค่นี้ละ
ครับต้องบอกว่าผมว่าอาการแพนิคเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบติดๆกันหรอกนะครับก็คืออย่างเช่นวันแรกที่ลงไป สี่สิบห้าสิบจุดเนี่ยนะครับอันนั้นคือแพนิคเนี่ยใช่นะครับพออาการหลังแพนิคผ่านไปปุ๊บก็คือเห็นอาการดีดกลับมาอย่างเมื่อวานนะครับส่วนวันนี้นะครับมันเป็นอาการที่ผมใช้คำว่าผันผวนไปตามทิศทางกระแสข่าวมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับถามว่ายังเกิดต่อไหมยังจะเกิดต่อได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มมีความนิ่งในตัวของมันเองนะครับแล้วโอเคอาจจะผ่านไปสองวีคไม่มีแบงค์ไหนที่โผล่อาการของการมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยความผันผวนมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันจะหยุดผันผวนหรือยังก็ตอบได้ว่ายังไม่หยุดผันผวนครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นถามต่อครับว่าแบงก์ไทยเรายังยังน่าน่าเข้าเก็บน่าลงทุนไหมฮะ
จริงๆถ้า valuation เนี่ยผมมองว่าถูกนะนะครับแล้วถามว่า
อืม
impact ที่มาจากเรื่องตรงนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับแบงก์ในสหรัฐในยุโรปไหมผมมองว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าดูในสหรัฐในยุโรปเนี่ยประเด็นที่เป็นตัวกระตุ้นนะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่แรงนะอย่างสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยนะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมๆแล้วนะ
ครับ
สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับยุโรปก็ปรับขึ้นประมาณ สองจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็มองภาพว่าแล้วแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่แค่จุดเจ็ดห้าแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมมองว่าสเกลผลกระทบเนี่ยมันยังห่างกันเยอะนะครับแล้วอีกอย่างนะครับตัวโครงสร้างแบงก์ของบ้านเราเนี่ยพอร์ตสินเชื่อมีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็เรื่องของความเพียงพอของเงินทุนเนี่ยนะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่ามาตรฐานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าแบงก์ในบ้านเราเนี่ยปลอดภัยนะครับไม่ได้มีอะไรกระทบเพียงแต่ว่าตรงนี้นะครับถามว่า
ครับ
valuation ถูกไหมถูกนะครับแต่กล้าซื้อสวนกระแสไหมสำหรับคนที่เป็น long term investor เนี่ยนะครับเลือกแบงค์ที่ให้ yield ดีๆซื้อเก็บไว้ผมว่าโอเคนะครับแล้วอย่าไปสนใจกับมันมากนะครับ
อืม
ครับอืม
แต่ถ้าเราอดรนทนไม่ไหวยังต้องตามข่าวทุกวี่ทุกวันนะครับตามข่าวตลอดแล้วก็วิ่งมันทุก curve ของตัวราคาหุ้นเนี่ยอันนี้จะปวดหัวหน่อยนะครับก็อาจจะสรุปได้ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ซื้อลงทุนระยะยาวเพราะผมเชื่อว่าแบงก์บ้านเราเนี่ยยังถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ครับ อืมครับผม
ครับ
อืมครับผม
ครับ
ครับ
เอ่อแบงค์แบงค์ที่ถูกและปลอดภัยที่มุมมองพี่เทิดศักดิ์มองตอนนี้ตัวไหนน่าลงทุนมากที่สุดฮะ
ครับตัวที่เราเลือกมาเนี่ยคือผมเลือกตัวที่ยิวสูงสุดนะคือ Tisco นะครับ
อ่าครับ
ครับ
เพราะยิวราคาแบบนี้เนี่ย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่รองลงมาเนี่ยนะครับเราก็มองแบงก์อย่างตัว
ครับ
เค ที บี
อืม
อืม
นะครับหรือไม่ก็แบงก์กรุงเทพนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับที่เป็นกลุ่มแบงก์
อื
ครับพี่ทศักดิ์ครับจากที่เครดิตสวิสมีปัญหาครับเห็นมีถือหุ้นในบ
ม
บจของไทยหลายๆบริษัทนะครับผมซึ่งบจของไทยมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบไหมครับ
ครับผมคิดว่าน้อยมากนะนะครับเรื่องจริงเนี่ยถ้าดูลักษณะการถือหุ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นลักษณะของการถือหุ้นแทนบัญชีลูกค้ามากกว่า
ครับ
นะครับเหมือนกับโอเคเราเราซื้อหุ้นเลยถ้ายังไม่ได้ปิดโอนเป็นชื่อเรา
อืม
ครับ
มันก็เป็นชื่อของโบรกเกอร์หรือว่าเป็น trustee หรือว่าเป็น custodian นะครับที่
อืม
ครับ
ที่เขาถือหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเป็นผลกระทบอะไรที่ที่มากมายนะคนอาจจะกลัวว่าโอเคถ้ามีชื่อเขาถือเขาจะขายหุ้นทิ้งนะครับก็อาจจะเป็นมุมนั้นแต่ผมคิดว่าไม่ไม่ได้น่ากังวลเลยถึงขนาดนั้นครับ
อื
อืมครับผม
อื
มครับ
ครับ
มมันมันก็มีบางบริษัทนะฮะที่ที่เขาถือหุ้นในในในผู้ถือหุ้นหลักที่ไม่ใช่เป็นบัญชี
ค่ะ ค่ะ เอ็นวี
เอ็น วีดี
ดีอาร์
อาร์ ตรงนี้ตรงนี้จะมีผลกระทบหรือหรือว่ามันมันก็ไม่ต่างกันครับ
ครับ อันนั้นก็คงไปดูว่าทิศทางเนี่ยเขาจะเอายังไงนะครับก็อันนั้นอันนั้นต้องถือว่าความสุ่มเสี่ยงก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันต้องขายทุกอย่างไหมนะครับผมว่าถึงสถานะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนไปถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าพอมีอารมณ์เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความกลัวได้ครับ
อืม อืม ครับผม
อ๋อครับ
ครับผมอ่ะ
อ่า
มีอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้มีข่าวเรื่องของญี่ปุ่นจะย้ายฐานมาบ้านเรากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมในมุมมองพี่เทิดศักดิ์มองยังไงฮะ
จริงๆผมมองว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะนะครับที่น่าสนใจเป็นเพราะว่าจริงๆกระแสตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะครับมันมี trade war ใช่ไหมตอนนั้นเราก็มองภาพกันว่าเออมันน่าจะเห็นการย้ายฐานการผลิตของทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยเพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับอันนั้นก็ได้
อืม
benefit เนี่ยไปก้อนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก้อนที่สองตามมาเนี่ยนะครับเราก็เห็นภาพนะครับของการที่
ครับ
หลังจากโควิดเนี่ยนะครับอาการฟื้นตัวนะครับของยอดขายเนี่ยมันก็มานะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมว่าผู้ประกอบการนิคมบ้านเราเนี่ยก็มีการกระจายการลงทุนไปในประเทศ
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี ด้วยนะครับจะมุ่งที่ในในเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ benefit นะครับจากการที่เห็นการขยายการลงทุนเนี่ยมาในโซนนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หากว่ามองภาพนี่นะนะครับเราก็คิดว่าหุ้นหลายตัวนะครับก็ยังเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าตัวที่เรามองว่ามัน laggard เนี่ยนะครับเราก็มองไปที่อมตะนะนะครับก็เห็นภาพว่า
อืมครับ
ราคาเนี่ยยังมีการ laggard เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นครับ
อื
อืมครับ
มนะครับ